สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Peter Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 นะครับ มีข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเชลซีอาจจะพลาดใช้งาน 3 ผู้เล่นตัวหลักด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครกันบ้างนะครับ พลาดในเกมเจอกับนิวคาสเซิลเช่นเดียวกับเมสันเมาท์นะครับที่ฟินแบบสุดขีดเลยครับ เมื่อคืนนี้ยิงในเกมทีมชาติได้พร้อมกับเพื่อนสนิทของเขาก็คือเดแคลนไรซ์นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนละกันนะครับยาถ่าย 123 นะครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับสนใจสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ก็ได้ เช่นเดียวกันกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อช่องทางเดียวกันนะครับแล้วก็แจ้งใน Facebook Fanpage เลยว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ แล้วก็ผมฝากแฟนเชลซีนะครับไปติดตามผลงานของผมกับ Official สโมสรด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ดูด้านล่างนะครับเป็นการร่วมมือกับสโมสรเลยนะครับถ้าเกิดยอดดีเรตติ้งดีต่อเนื่องผมก็จะได้ร่วมงานกับ Official แบบยาวๆนะครับ มาดูผลทีมชาติก่อนละกันนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีหลายคู่น่าสนใจนะครับแต่ว่าหลักๆเลยคงเป็นยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับอังกฤษเจอกับไอซ์แลนด์แมตช์นี้เมสันเมาท์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับปรากฏว่าอังกฤษที่ยังไงก่อนเกมก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ของ Nations League อยู่แล้วเนี่ยไล่ถล่มไอซ์แลนด์ไป 4-0 นะครับประตูแรกเนี่ยได้จากจังหวะฟรีคิกกับฟิลโฟเดนเปิดให้เดแคลนไรซ์หม่งเข้าไปส่วนลูกที่2ครับเป็นเมสันเมาท์ไอ้หนูของเรานะครับยิงประตูได้รับบอลมาจากจังหวะคลุกคลิกมานะครับแล้วก็แต่งล็อกเข้าข้อนะครับเท้าซ้ายนะครับแล้วก็ยิงเสียบเสาไกลเข้าไปนะครับซึ่งเป็นประตูที่ 3 ของเมสันเมาท์ในนามทีมชาติจากการลงเล่น 13 นัดด้วยนะครับแล้วก็อีก 2 ลูกของอังกฤษได้จากฟิลโฟเดนนั่นเองนะครับนี่คือสถิติของเมสันเมาท์นะครับในเกมเมื่อคืนนี้นะครับเรียกว่าเป็นการรวบรวมมาจับบอลนะครับสัมผัสบอลไป 64 ครั้งผ่านบอลไป 54 โอกาสยิง 2 ครั้งฟาวล์ 2 ครั้งตัดบอล 2 เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ 1 ยิงตรงกรอบ 1 แล้วก็เป็น 1 ประตูนะครับถือว่าผลงานดีสำหรับเมสันเมาท์กับเชลซีเนี่ยคนชอบบอกว่า <coughs> เมาท์เป็นลูกรักของแฟรงค์แลมพาร์ดถูกไหมครับ <coughs> แต่ว่าเวลาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเนี่ยแกเรตเซาเกตหลายๆ ครั้งก็มักจะให้โอกาสเมสันเมาท์เป็นตัวจริงบ่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะไม่ใช่ลูกรักก็ได้นะอาจจะเป็นเพราะว่าเมสันเมาท์เขาเล่นได้ดีจริงๆจนทำให้แลมพาร์ดกับแกเรตเซาเกตชื่นชอบแล้วก็ไว้ใจให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ซึ่งจากการที่โอ้โห เมสันเมาท์ก็ยิงเข้านะครับเดแคนไรส์ก็ยิงเข้านะครับโอ้โหพี่เมาท์แกไม่รอช้าครับโพสต์ IG บอกว่าโอ้โหค่ำคืนที่พิเศษมากๆที่ได้มีชื่อบน scoreboard ร่วมกับพี่น้องคนนี้นะครับก็คือเดแคนไรส์คือ2คนนี้สนิทกันมากนะครับเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ชุดเยาวชนของเชลซีนะครับสนิทกันมากเมาท์ยิงได้เดแคนไรส์ยิงได้คนอื่นเขาก็ดีใจกันตามปกติ2คนนี้กอดกันกลมเกลียวนะฮะแล้วดูคนมาคอมเมนต์นะฮะแทมมี่ก็มารีสเจมก็มาเดแคนไรส์ก็มาขอบคุณเรียกว่า เดแคนไรส์ครับถ้าเกิดว่าอยากทำให้มัน perfect กว่านี้นะครับย้ายมาอยู่ด้วยกันกับเมสันเมาท์ที่เชลซีนะครับอ่ะเมาท์ทำหน้าที่เอเย่นหน่อยชักชวนเดแคนไรส์มาอยู่ด้วยกันที่เชลซีในเดือนมกราคมหน่อยนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยภาพอดีตย้อนหลังกันมาครับนี่ครับสมัยเป็นลูกกอกขนองอยู่เชลซีนะครับของเมสันเมาท์กับเดแคนไรส์เด็กปั้นของเราทั้งคู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ทั้งคู่แล้วก็ทำประตูได้ทั้งคู่ในแมตช์เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น เชื่อกันว่า ถ้ามันคู่กันแล้วไม่น่าจะแคล้วกันนะครับไม่มกราก็ซัมเมอร์ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับสำหรับเดแคนไรส์นะครับอยากให้มาเชลซีและผมเชื่อว่าแฟนเชลซีก็อยากให้มาเช่นกันนะครับ จากเรื่องของทีมชาติอังกฤษนะฮะจริงๆเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องของอิตาลีด้วยนะครับอิตาลีเมื่อวานก็ลงแข่งขันเหมือนกันนะครับ อิตาลีเนี่ยจอร์จินโญ่กับเอเมอร์สันนะครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยนะครับแล้วก็เอาชนะบอสเนียไป 2-0 ซึ่งชัยชนะนัดนี้ต่อให้ฮอลแลนด์บุกชนะโปแลนด์ 2-1 แต่ฮอลแลนด์ก็ไม่พอนะครับเป็นอิตาลีเข้ารอบรองชนะเลิศของยูฟ่าเนชั่นส์ลีกหรือว่ารอบ 4 ทีมสุดท้ายส่วนอีกทีมนึงเนี่ยคือเบลเยียมครับเพราะว่าเมื่อวานเบลเยียมชนะเดนมาร์กไป 4-2 ซึ่งรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบ 4 ทีมสุดท้ายจะมีอิตาลีเบลเยียมฝรั่งเศสแล้วก็สเปนรอลุ้นรอเชียร์กันได้นะครับสำหรับยูฟ่าเนชั่นส์ลีก จากนั้นครับไปดูเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะเชลซีก่อนที่จะเจอกับนิวคาสเซิลในสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับต้องบอกว่าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ เป็นรายงานจากไซมอนจอห์นสันนักข่าวของ The Athletic UK สายเชลซีโดยตรงนะครับซึ่งมีความแม่นยำสูงเขาบอกว่าคริสเตียนพูลิซิชกับไคฮาเวสน่าจะพลาดเกมเจอกับนิวคาสเซิลในสัปดาห์นี้คือเขาไม่ได้บอกว่าพลาดแน่นอน 100% นะแต่เขาใช้คำว่าน่าจะพลาดลงเล่นเจอกับนิวคาสเซิลนะครับเอากรณีของไคฮาแวร์ตซ์ก่อนก็บอกว่ายังไม่พร้อมเพราะว่าตอนที่ติดโควิด -19 ทำให้เขาพลาดลงสนามไปนานแล้วก็ไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติด้วยต้องกักตัวในบริเวณจำกัดที่บ้านเพียงอย่างเดียวซึ่งพอบริเวณมันจำกัดเนี่ยทำให้ความฟิตอาจจะยังไม่พอมันต่างกับการซ้อมแบบทีมและแม้ว่าจะได้รับอนุญาตให้กลับมาซ้อมทีมได้แต่ความฟิตของไคฮาแวร์ตซ์ก็ยังไม่พอสำหรับเกมนี้ครับ ไซมอนจอห์นสันบอกว่าเชลซีกำลังจะเข้าสู่ช่วงฮาฤโหดนะครับเตะ 13 นัดในรอบ 43 วัน หรือทุกๆ 3.3 วันทำให้เชลซีไม่อยากเสี่ยงเรื่องนี้ ส่งนักเตะไม่ฟิตลงเล่นเดี๋ยวเจ็บเพิ่มนะครับ แล้วก็คาดว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยจะกลับมาอีกทีคือเกมกลางสัปดาห์หน้า เจอกับแรนส์ใน UCL หรือไม่ก็เป็นเกมบิ๊กแมตช์เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในสัปดาห์ถัดไปนะครับนี่คือกรณีของไคฮาแวร์ตซ์ก็คือซ้อมอยู่บ้านมันต่างกับการซ้อมรวมทีมครับความฟิตยังไม่พอ ส่วนกรณีของคริสเตียนพูลิซิชนะครับไซมอนจอห์นสันบอกว่าอันนี้อาจจะต้องรออีกประมาณ 1-2 สัปดาห์เลยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นมาตั้งแต่แมตช์เจอกับเบอร์ลี่วันที่ 31 ตุลาคม แล้วก็เชื่อว่าพูลิซิชยังมีอาการบาดเจ็บอีกเล็กๆ อยู่ในตอนนี้เชลซีก็ไม่อยากเร่งให้กลับมาเหมือนกัน เขาไปเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติก็ลงเล่นไม่ได้ ก็ต้องกลับมาและพูลิซิชเจ็บ hamstring เหมือนตอนที่เจ็บมาจากนัดชิง FA ครับเจออาร์เซนอลเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ไม่น่าจะมีไคฮาแวร์ตซ์กับคริสเตียนพูลิซิชถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โอกาสลงสนามได้ของพูลิซิชเนี่ย อาจจะสัก 10-20% ส่วนไคฮาแวร์ตซ์สัก 30-40% เพราะฮาแวร์ตซ์เนี่ยคือไม่เจ็บไม่ป่วยโควิดแล้ว แต่ความฟิตยังไม่เพียงพอ ถูกไหมครับ ส่วนพูลิซิชยังมีอาการอีกนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็อดใจรอกันหน่อยถือว่างานหยาบนะครับสำหรับเชลซี แล้วก็จริงๆนะครับ อีกคนหนึ่งที่จะลงเล่นไม่ได้นะครับ ก็คือคนนี้ครับ ติอาโกซิลวานะครับไซมอนจอห์นสันบอกว่าเชลซีน่าจะไม่มีติอาโกซิลวาในเกมเจอกับนิวคาสเซิลด้วยเพราะว่าเพิ่งจบภารกิจทีมชาติพาบราซิลชนะอุรุกวัย 2-0 เมื่อวันอังคาร ดังนั้นกว่าจะกลับมาถึงอังกฤษนะครับก็วันพฤหัสบดีก็คือวันนี้แหละนะครับกว่าจะกลับถึงอังกฤษ ซึ่ง โอ้โหมันมีอาการเหนื่อยล้าแน่นอนครับเดินทางไกลแล้วอาจจะต้องเกิดเคสแบบเดียวกับการที่พักเตียโกซิลวาเพราะเหนื่อยเหมือนตอนเจอกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่ง วันนั้นผมไม่มีซิลวาชิบหายเลยจ้าเสมอ 3-3 เลยจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเตียโกซิลวา ล้าและลงเล่นไม่ได้ขึ้นมาจริงๆอันนี้ผมว่าเสียหายหนักมากนี่คือเดอะแบกเกมรับเชลซีนะครับซึ่ง ถ้าเกิดให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ของเตียโกซิลวาผมว่า อาจจะมากกว่าไคฮาแวร์ตซ์นิดนึงนะครับซึ่งถ้าไคฮาแวร์ตซ์ผมให้ 30-40% เตียโกซิลวาผมให้สัก 40-45% สำหรับโอกาสที่จะลงสนามช่วยเชลซีคือเขาไม่ได้เจ็บนะครับแต่แค่ มีอาการอ่อนล้าส่วนเบนชิเวลเนี่ยน่าจะฟิตเต็มร้อยนะครับน่าจะลงเล่นได้นะครับกับเชลซีในเกมสัปดาห์นี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่ากับทีมชาติอังกฤษเมื่อวานก็ได้พักบิลลี่กิลมอร์ที่หายไป4เดือนน่าจะได้ลงเล่นเกมชุดเยาวชนในสัปดาห์นี้นะครับก็เอานะครับมันก็เสียดายเสียหายที่พลาดตัวหลักไปประมาณ3คนแต่ก็ให้คิดอย่างนี้ครับว่า มันก็เป็นบททดสอบของทีมแล้วว่ากันตามตรงก็ไม่ได้มีแค่เชลซีทีมเดียวที่ตัวเจ็บอย่างนี้ครับลิเวอร์พูลนี่ back four เจ็บหมดทั้งแผงเลยครับเฮนโดก็เจ็บโอ้โหหลายๆทีมเจอปัญหาครับแมนซิตี้ก็มีปัญหาตัวจงตัวเจ็บเหมือนกันเพราะฉะนั้นสู้แล้วก็ปรับจูนกันไปนะครับเสียดายที่ตัวหลักมันยังไม่ full สักทีแต่ก็ให้กำลังใจทีมเต็มที่ พอคุยเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายในทีมแบบนี้นะครับไปดูบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดกันหน่อยดีกว่า แลมพาร์ดไปให้สัมภาษณ์กับ BBC พูดถึงความแตกต่างระหว่างการเป็นโค้ชกับนักเตะนะครับก็บอกว่าว่ากันตามตรงนะตอนนี้ผมทราบแบบเต็มๆแล้วว่าการเป็นโค้ชมันยากกว่าสมัยเป็นนักเตะเยอะเลยเพราะสมัยเป็นนักเตะเราสนใจแค่ตัวเองก็พอแต่ชีวิตของกุนซือเนี่ยมันต้องบริหารจัดการหลายอย่างนะครับทั้งนักเตะ 25 คนสตาฟตามอาคารและพนักงานฝ่ายอื่นๆที่บางทีไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลด้วยเมื่อคุณทำงานเป็นโค้ชเนี่ยมันต้องใส่ใจและให้เวลาเป็นพิเศษซ้อมแล้วซ้อมอีกนะครับถ้าผิดพลาดก็ซ้อมใหม่รวมถึงต้องสร้างปฏิสัมพันธ์กับนักเตะที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วยส่วนตอนเป็นนักเตะเนี่ยหลายคนอาจจะแบบมีความคิดว่าโอ้โหเนี่ยข้าเก่งเดี๋ยวเลิกไปข้าทำงานเป็นโค้ชต่อดีกว่าแต่ถ้าใครได้ลองก้าวเข้าสู่วงการนี้แลมพาร์ดบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีเปลี่ยนใจแล้วคิดว่าที่จริงแล้วการเป็นกูรูหรือ commentator น่าจะเหมาะกว่านะซึ่งแลมพาร์ดบอกว่าเขาก็เคารพในงานกูรูที่มันก็ยากเหมือนกันแต่ว่าการคุมทีมเนี่ยมันยากกว่าจริงๆแล้วก็ในอาชีพกุนซือเนี่ยวันหนึ่งคุณเจอปัญหาประมาณ50ครั้งได้เลยมั้งมันกินพลังงานเยอะมากสูบพลังงานเยอะมากแต่ถ้าถามว่าผมรักสิ่งนี้ไหมแลมพาร์ดบอกผมรักมากและผมก็ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงจะเหนื่อยถึงจะยากกว่าสมัยเป็นนักเตะแต่แลมพาร์ดยัง happy ดีนะครับกับการทำหน้าที่เป็นกุนซือ ไปดูบทสัมภาษณ์ของเชสฟาบริกัสพูดถึงทีมชุดนี้กันหน่อยดีกว่านะครับฟาบริกัสบอกว่าผมชอบเชลซีชุดนี้มากเลยนะพวกเขาเนี่ยเพิ่มคุณภาพหลายส่วนทั้งความเร็วและความคิดสร้างสรรค์ที่มันหายไปผมว่าน่าจะหมายถึง ความเร็วอาจจะหมายถึงแวร์เนอร์ไหมแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์อาจจะเป็นฮาคิมซีเยคนะครับ ฟาเบกัสยังบอกด้วยว่าเชลซีเติมประสบการณ์กับความเป็นผู้นำของซิลวาเข้ามาด้วยผมคิดว่าเชลซีควรตั้งเป้าถึงการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เชลซีมีลุ้นพอๆกับลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ซึ่งทั้ง3ทีมเนี่ยมีขุมกำลังดีสุดในลีกเลยก็ว่าได้นะครับนี่คือความเห็นของฟาบริกัส แล้วก็จริงๆฟาบริกัสให้สัมภาษณ์ถึงโชเซ่มูรินโญ่ด้วยนะครับไปให้สัมภาษณ์กับเดลี่เมลนะครับ เชสบอกว่ามูรินโญ่เนี่ยเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมได้มากสุดตั้งแต่ออกจากบาร์เซโลนาเลยเขาบอกกับผมว่าเราเนี่ยอาจจะเคยตีกันสมัยอยู่อาร์เซนอลแล้วก็บาร์เซโลนานะแต่สำหรับมูรินโญ่ทุกอย่างมันจบไปแล้วมันคืออดีตอันนี้คือมูรินโญ่บอกนะครับและมูรินโญ่ก็เล่าให้เชสฟังเกี่ยวกับโปรเจกต์ของเขาซึ่ง เชสบอกว่าตอนที่ผมตัดสินใจย้ายออกจากบาร์ซ่าเนี่ยอาร์เซนอลเป็นตัวเลือกแรกของผมเสมอนะแล้วก็มี option อยู่ว่าผมไม่สามารถคุยกับทีมอื่นได้เป็นเวลา1สัปดาห์เพื่อรอฟังท่าทีของอาร์เซนอลแต่ทุกอย่างก็เงียบผมไม่อยากรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนขอทานพวกเขาไม่ตอบอะไรกลับมาเลยและหลังจากนั้นผมก็มีโอกาสที่จะได้ไปแมนซิตี้กับแมนยูแล้วอยู่ดีๆผมก็มีโอกาสได้คุยกับมูรินโญ่แบบเหลือเชื่อเหมือนกัน ฟาเบกัสบอกว่าพูดกันตามตรงนะหลังจากที่คุยกับมูรินโญ่เสร็จผมบอกกับเอเย่นเลยว่าพอแล้วผมไม่คุยกับทีมอื่นแล้วผมจะไปแค่เชลซีผมประทับใจที่มูรินโญ่บอกว่าเขาอยากทำงานกับผมแบบไหนแท็กติกของผมเป็นยังไงและวิธีรีดศักยภาพของผมเป็นยังไงซึ่งมากไปกว่านั้นนะลอนดอนคือบ้านของผมไม่ใช่แมนเชสเตอร์นะครับนี่คือสาเหตุที่ฟาเบริกัสเลือกย้ายมาอยู่กับเชลซีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆนะครับมีส่วนกับ2แชมป์พรีเมียร์ลีกปี 2014-15 แล้วก็ 2016-17 นั่นเองนะครับ ไปปิดท้ายกันที่เรื่องของจอร์จินโญ่กันหน่อยดีกว่านะครับบอกให้เปลี่ยนเอเย่นก็ไม่เชื่อเดี๋ยวก็โดนด่าต่อเนื่องนะครับชูอัลซานโตสนะครับเอเย่นของจอร์จินโญ่ให้สัมภาษณ์แบบ พูดขนาดนี้อาจจะไปก็ไปนะครับเอเย่นของจอร์จินโญ่เขาเป็นคนที่แบบผมเคยพูดมาปีหนึ่งแล้วนะครับว่าเขาชอบสัมภาษณ์เรียกประเด็นเรียกกระแสแบบว่าโอ้นักเตะตัวเองคุณค่าเยอะย้ายไปทีมไหนก็ได้เขาชอบพูดทำนองประมาณนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้นักเตะในความดูแลของผมนะมีความสุขมากเลยในการทำงานร่วมกับแฟรงค์แลมพาร์ดและตอนนี้เชลซีก็ทำได้ดีกว่าซีซั่นก่อนด้วยแต่ว่ากันตามหลักกันนะนักเตะอิตาเลียนเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในเกาโชเซเรียอามันเป็นลีกสำคัญซึ่งจอร์จินโญ่เนี่ยเลือกเดินทางมาลอนดอนและถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้าซารี่ยังอยู่ที่ยูเวนตุสเนี่ยเขาอาจจะย้ายไปยูเว่ก็ได้จอร์จินโญ่มีความผูกพันส่วนตัวแล้วก็มีความสัมพันธ์กับโค้ชที่แข็งแกร่งมากเราเนี่ยกำลังรอดูนะว่าซารี่จะไปที่ไหนต่อและถ้าเป็นทีมใหญ่ในอิตาลีก็อาจเป็นไปได้ที่จอร์จินโญ่จะตามซารี่ไปนะครับซึ่งพูดแบบนี้มันยิ่งทำให้แฟนเชลซีที่แบบ ชอบจอร์จินโญ่ครึ่งหนึ่งไม่ชอบจอร์จินโญ่ครึ่งหนึ่งยิ่งรู้สึกว่าอยากตามโค้ชซารี่ขนาดนั้นก็ไปนะครับเชื่อผมไหมเพราะว่าจริงๆจอร์จินโญ่ไม่เคยพูดแบบว่าอยากย้ายหรือจริงๆไม่เคยพูดไม่ดีถึงสโมสรเลยนะจอร์จินโญ่เป็นคนที่ภาพลักษณ์ในการพูดดีคนหนึ่งนะแต่เอเย่นของจอร์จินโญ่เนี่ยมันขยันปั่นกระแสครับเพราะฉะนั้น ถ้าใช้เอเย่นคนนี้ต่อผมว่าเดี๋ยวก็มีข่าวดราม่าเตรียมย้ายอะไรแบบนี้ออกมาแล้วมันก็ยิ่งทำให้แฟนบอลไม่ชอบได้เพราะว่าผลงานในสนามก็ลูกผีทุกคนเดี๋ยวเล่นดีเดี๋ยวเล่นไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับว่าซัมเมอร์หน้าจะยังไงสำหรับจอร์จินโญ่ผมยัง support เขาเหมือนเดิมนะครับในฐานะที่เขายังใส่เสื้อเชลซีผมก็เชียร์แต่ ถ้าเกิดในอนาคตถ้ามันมีโอกาสได้ย้ายและถ้าเกิดค่าตอบแทนเหมาะสมผมว่าเชลซีก็ไม่ปิดโอกาสเหมือนกันเพราะจริงๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เคยเกือบจะขายแล้วแต่มันหาทีมผู้ซื้อยากจริงๆนะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ผมอีกครั้งนะครับยาถ่าย123นะครับเช่นเดียวกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองไปหาซื้อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับหรือว่าทาง Facebook Fanpage บอกกันนะครับว่ามาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทนะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย